แพร่กันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และเป็นการใช้ประโยชน์จากโลกโซเชียลมีเดียก็คือการรับจ้างทำการบ้านนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความน่าตกอกตกใจไม่น้อยในวงการการศึกษาว่านักเรียนจากนี้ไปก็ส่งการบ้านไปให้บริษัทที่รับจ้างทำจากการตรวจสอบโดยคุณอุรชัยสอนแก้วในโลกออนไลน์ก็พบว่ามีบริษัทแบบนี้ผุดขึ้นมากมายค่ะ
ภาพแสดงเงื่อนไขการจ้างงานของผู้ที่ทำธุรกิจรับจ้างทำการบ้าน ถูกเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่ง แต่ละภาพอธิบายรายละเอียดของงานแต่ละชนิดพร้อมกำหนดราคาไว้อย่างชัดเจน ธุรกิจประเภทนี้ถูกหลายคนตั้งคำถามว่ามีความเหมาะสมแล้วหรือไม่ โดยเฉพาะโอกาสพัฒนาทักษะการเรียนที่อาจหายไปเมื่อเด็กนักเรียนเลือกใช้วิธีจ้างแทนการทำงานด้วยตัวเอง วันนี้ที่นี่ Thai PBS ทดลองค้นหาร้านรับจ้างทำการบ้านร้านนี้ในแอปพลิเคชัน Instagram แต่ไม่พบชื่อของผู้รับจ้างรายนั้น และอาจเป็นไปได้ว่าได้ปิดการใช้งานไปแล้ว แต่เมื่อลองค้นหาด้วยคำอื่น กลับพบผู้ใช้งานที่ทำธุรกิจลักษณะเดียวกันกว่า สี่สิบ ร้าน บางร้านมีผู้ติดตามมากกว่า สองพัน คน เมื่อเข้าไปดูรายละเอียดของบางร้านจะพบว่ารับทำการบ้านให้เด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมถึงมัธยมศึกษา ขณะที่เจ้าของร้านโฆษณาด้วยการลงภาพถ่ายที่คาดว่าเป็นสินค้าหรือการบ้านของเด็กนักเรียน บางภาพคาดว่าตั้งใจแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของชิ้นงานที่สามารถทำได้ตั้งแต่คัดลายมือ แต่งกลอน หรือทำรายงาน แต่ภาพนี้คือบทสนทนาระหว่างเจ้าของร้านและลูกค้าที่คาดว่าเป็นนักเรียนที่บอกถึงความพอใจของสินค้า เพราะอาจารย์ผู้สอนเข้าใจว่างานที่ส่งไปเป็นงานที่เขาทำด้วยตัวเอง แม้จะมีการตั้งข้อสังเกตว่าต้นกำเนิดของธุรกิจประเภทนี้มาจากการบ้านที่มีจำนวนมากจนเด็กนักเรียนทำไม่ทัน แต่เกิดคำถามขึ้นว่าธุรกิจประเภทนี้อาจปลูกฝังค่านิยมการใช้เงินแก้ปัญหาและทำลายระบบการศึกษาหรือไม่ เมื่อเด็กนักเรียนมีทางเลือกที่จะไม่ทำงานตามที่อาจารย์สั่งได้ อุรชัยสอนแก้ว Thai PBS รายงาน
วงการการศึกษาของไทยขณะนี้ก็ถูกตั้งคำถามอย่างหนักนะคะถึงคุณภาคุณภาพการให้การศึกษากับนักเรียนโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าทุ่มงบประมาณเพื่อการศึกษาติดอันดับสูงมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะคะแต่ละปีงบประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาท มีความพยายามที่จะเข้ามาอบรมครูในไทยนะคะโดยองค์ความรู้จากประเทศฟินแลนด์เพราะเห็นว่าครูจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างอนาคตรุ่นใหม่ผ่านการศึกษาค่ะติดตามรายงานจากคุณสรันทรแก้วเวียงชัยค่ะ
งบประมาณรายจ่ายของไทยในแต่ละปี ถูกจัดสรรสำหรับการศึกษามากถึงร้อยละ ยี่สิบ ติดอันดับใช้งบมากที่สุดแห่งหนึ่งในระดับโลก แต่ถึงจะจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาการศึกษามากถึงปีละกว่า ห้าแสนล้านบาท วงการการศึกษาไทยก็ยังถูกตั้งคำถามอย่างหนัก ทั้งเรื่องมาตรฐานและคุณภาพทั้งระบบ นักวิชาการที่วิจัยการศึกษาในฟินแลนด์ ประเทศที่คุณภาพการศึกษาติดอันดับต้นๆ ของกลุ่มประเทศในองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา หรือ โอ อี ซี ดี ชี้ว่า ความสำเร็จในอนาคตของนักเรียนเป็นความรับผิดชอบของครู ฟินแลนด์จึงมุ่งค้นหาและแก้ไขอุปสรรคที่ขัดขวางการเรียนรู้ของนักเรียนทุกระดับชั้นโดยเร็วที่สุด และไม่ปล่อยให้เรื้อรัง
If we can help students in early times, so early as possible, then they can overcome problems which otherwise would lead them, them to failing and failure. And that is our policy, that we should help students as early as possible. And we have some special kind of support system. We, every teacher is responsible to identify what are students' problems in learning.
บุคลากรทางการศึกษาของไทยกล่าวถึงอุปสรรคหลายประการ ถ้าไทยจะถอดบทเรียนจากฟินแลนด์ ตั้งแต่แนวคิดการวัดประเมิน วิสัยทัศน์บุคลากร ไปจนถึงช่องว่างทางโอกาสในสังคม บุคลากรด้านการศึกษาในไทยชี้ว่า ถ้าปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข การพัฒนาระบบการศึกษาให้รุดหน้าทัดเทียมฟินแลนด์และประเทศพัฒนาอื่นๆ อาจเกิดขึ้นได้ยากในไทย
ผมคิดว่าในแนวคิดของฟินแลนด์อย่างที่เขามีระดับการประเมินระดับชาติใช่ไหมฮะตอนนี้เขามีคล้ายๆประเมินกี่หน่วยเขาเอามารวมหลอมรวมเป็นบอร์ดเดียว แล้วก็มีระดับสถาบัน แล้วก็มาระดับ department หรือระดับ ภาควิชา ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่า ก็เป็นสิ่งที่เราก็ทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะหลอมรวมไอ้สิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นการประเมินเพื่อการพัฒนามากกว่าเป็นการประเมินเพื่อสู่เพื่อค้นหามาตรฐาน ตอนนี้ทุกวันนี้เราประเมินตามมาตรฐาน แต่ไม่ใช่ประเมินเพื่อหาจุดอ่อนจุดแข็ง ซึ่งตัวนี้จริงๆผมคิดว่าแต่ละสถาบันเนี่ยมันมีธรรมชาติและวัฒนธรรมที่และมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการประเมินที่เอามาตรฐานเป็นตัวตั้งมันจะต่างกับการประเมินที่ ประเมินเพื่อหาจุดพัฒนา
คือถ้าเราปรับแก้การประเมินเนี่ยครูแล้วก็ระบบครุศึกษาเราต้องดีด้วยมีคุณภาพด้วยเพราะของเขาเนี่ยระบบของเขาดีนะคะทุกคนมี responsibility ครูมี commitment นะคะว่าต้องทำให้ดี นะแล้วเขาถึงจะใช้ระบบนี้ได้ ทีนี้ระบบการศึกษาของไทยเราไปถึงจุดนั้นไหมจุดที่ทุกคนมีมีความรับผิดชอบต่อตัวเองต้องการพัฒนา สถาบันของตัวเองให้ดีที่สุด
แต่บ้านเราเนี่ยมันหลากหลายมากเลย ก็คือว่ามีคนยากจนเยอะ และอยู่ในโรงเรียนท้องที่ชนบทห่างไกลเยอะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่มันเป็นปัญหาเรื่องสังคมเศรษฐกิจเข้ามา ซึ่งเป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะต้องไปจัดการตรงนี้นะคะ การศึกษาเรามีอุปสรรคก็มีส่วนนี้ด้วยเรื่องสังคม เพราะฉะนั้นครูชาวดอยอย่างเงี้ยครูบนดอยอย่างเงี้ยสอนยังไง เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าเราจะจัดการวัดผลประเมินผลให้เขาได้ในเมื่อเขายังไม่มีครูเลยนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของระบบบริหารจัดการจริงๆค่ะ
ไม่มีปาฏิหาริย์ มีเพียงการทำงานอย่างต่อเนื่องที่สัมฤทธิ์ผล เป็นอีกแนวคิดสำคัญจากฟินแลนด์ที่สื่อสารถึงทุกภาคส่วนในระบบการศึกษา ตั้งแต่นักวิจัยถึงนักเรียน ว่าทุกอย่างไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว แต่จะต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องและรับผิดชอบ รวมถึงมุ่งพัฒนาร่วมกัน แทนที่จะแข่งขันกันเอง นอกจากรับแนวทางการพัฒนาการศึกษามาปรับใช้ โดยเฉพาะการเน้นที่ครู การปรับเปลี่ยนทัศนคติและวิสัยทัศน์ก็ไม่ควรมองข้าม เพื่อให้ระบบการศึกษาไทยไม่ใช่แค่ปรับรูปแบบการวัดประเมิน หรือเปลี่ยนมาตรฐานกลางที่เน้นแข่งขันจัดอันดับสถาบัน แต่ไม่สะท้อนปัญหาเพื่อพัฒนาในอนาคต สรันทรแก้วเวียงชัย Thai PBS รายงาน